ปลาเผาอีกแล้วครับวันนี้โอ้โหเด็ดๆเลยครับผมวันนี้นะพี่น้องนี่ น้ำจิ้มเนาะปลา กำลังดีแล้วเนาะตัวงาม แล้วก็มีผักแอมเนาะโอเคครับผม มากินข้าวด้วยกันนะครับมื้อเย็นเนาะวันนี้กินเร็วนะครับผม ไปลงมือเลยครับทุกท่าน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุข อีสาน ไทโส้ครับผม ปลาเผาเหมือนเดิมครับวันนี้ นี่พี่น้องปลาเผานะครับเดี๋ยวมารับชมรับชิมกับจารย์สุขเนาะ
มากินนำกันจ้ะพี่น้องเขาแรงเขาง่ายนำกันจ้ะพี่น้อง
ไปลงมือแล้วพี่น้องมือ
<laughs> เดี๋ยวเขาจะสิเปิดปั๊มนะพี่น้องมันสิ
เอา
เสียงดังอยากไร
เดี๋ยวจะเสียงดัง นี่พี่น้อง เมนูมื้อเย็นเนาะ สุกจะลอกหนังมันออกก่อน กับข้าว
ห่อเมี่ยงแซ่บๆพี่น้อง
มื้อเย็นมันบ่ค่อยมีกับข้าวเนาะเพิ่นบ่ค่อยมีกับข้าวขายเนาะ
แม่น แรงมากคือหาวิธี
อยากจะซื้อหยังกินพี่น้อง บ่ค่อยมีเมนูมาขาย ก็เลยได้ ปลาเผาเนาะเป็นกับข้าวสำเร็จ ของเรานะครับ พี่น้อง
มันเป็นแบบนี้
มันแดงบอก ข้าวเมนูสำเร็จ จารย์สุขขออนุญาตข้าวเหนียว
จารย์สุขกินข้าวเหนียว ห่อไปนำ
จำแล้ว
ถนัดเมี่ยง
ไปห่อเมียงก็เมียง ไปข้าวเหนียวกับข้าวเหนียวเนาะ หอมมาเลย กินมาเลย
เออ
ทำตาสวด
พี่น้อง
สวัสดีวันนี้วันที่14เนาะ14 มิถุนายน 2567นะครับผมเป็นวันศุกร์แล้วเนาะสุดสัปดาห์ นะครับ เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์นะครับได้กลับ บ้านช่วงกลับบ้านกลับห้องช่วงนี้ก็รถติด นะครับผม รถลาก็จะติดหน่อย
ปลาหวานพี่น้อง มื้อนี้ปลาหวานเลยมื้อนี้
แซ่บเหมือนเดิม
แม่น ปลาสดหวาน
มีอยู่วันหนึ่งเหมือนปลามันจะผอม หรือเปล่า อ๋อ แซ่บน้ำจิ้มเป็นแซ่บขนาดร้านนี้
แซ่บเนาะ
ร้านข้าวเจ้าประจำเลย
พิกัดอันยูแม็กแวลูเลยจ้ะพี่น้อง แยกพัฒนาการจ้ะพี่น้อง ตั้งไปซิคอน แซ่บดีพอกิน สุดหนึ่งบ่ต้องไปตำบักน้ำจิ้ม
ชอบกิน
ปกปกเป๊กเป๊ก
มีน้ำจิ้มให้พร้อมมีปลาให้พร้อม จานสุกสายข้าวเหนียว
ขนมจีนจัดเป็นเข่งเลย เพิ่นเฮ็ดสุดหนึ่ง เป็นเข่งจ้ะพี่น้อง ปลาบ่อน จับมาเผา
กินข้าวกินปลาพักผ่อนเนาะ
ตื่นแต่เช้าอีก
ตื่นเช้าทำงาน มีงานทุกวันจนเหน็ดเหนื่อย นะครับผม นี่นะครับปลาเผาของเรา แซ่บพี่น้อง คำโอ้ละ พอดีแซ่บ พอดีแซ่บแล้วพี่น้องเออมากินข้าวกับจารย์สุข คุณแม่ไพวาชาแนล ปลาเผา หลังจากเลิกงานเลิกการเนาะ เพราะว่า เราก็ไม่ได้ไปไหนเนาะมันไม่มีเวลาที่จะออกไป ถ่ายทำข้างนอก
แม่
แล้วก็อาศัยอยู่ บ้านอยู่ช่องนี่แหละครับอยู่ห้องจับเลิกงาน แซ่บอ่ะ
แซ่บเนาะ
แซ่บ
<laughs> ปลามันสดแต่พี่น้อง
แซ่บ วันนี้อร่อยครับ
ปลากระตัวป่อมๆพอดี
วันนี้อร่อย แซ่บมากวันนี้นะครับ
กินผัก เอาไปดู
กลางมันจะติดคอ มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกัน ห่อกับผักกาดขาวเนาะเข้ากันเนาะ เข้ากันดีนะครับ นี่พี่น้อง ม้วนใส่เลย
อืม
โอ้ขอบคุณครับ
<laughs>
กลางเบานะ
เอากลาง ปลามัน
มันกำลังดีเลย
สด
โอ้โห
โอ้ สายโหด
อืม อืม
สายกินโหด กรอบ
ขออนุญาต ใช้มือนะทำไมพี่น้อง เพราะว่าเรากินกันครอบครัวเนาะ ไม่ได้กินออกงานเนาะไม่ได้กินกันหลายคน
ออกงานไม่ได้นะ คำเป็นตาย้านออกงานบ่ได้เด้อพี่น้อง เราต้องกินภายในครอบครัวเราเนาะ นี่
เดี๋ยวจะลาพี่ลาน้องละเนาะสมแก่เวลาแล้วเนาะ เดี๋ยว EP หน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ คลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ